คุณอย่าคิดว่าเรื่องเรียนให้ดีเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญมันสำคัญมากนะคะคำว่าเรียนให้ดีในที่นี้หมายถึงเราต้องช่วยให้ลูกใช้ศักยภาพที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้ที่หนึ่งเสมอนะคะแต่หมายความว่าเด็กเรียนได้ดีพอตามความสามารถของเขา และใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ไม่ใช่ใช้แบบชนิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถที่มีนะคะการที่ช่วยให้เด็กเรียนดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ จะทำให้เด็กมีความภาคภูมิใจในตัวเองเด็กจะละเว้นคล้ายๆเอ่อเขาเรียกว่า หักห้ามใจตัวเองจากการที่ ไปในทิศทางที่ไม่ดีเพราะเด็กรู้สึกว่าตัวเองมีอนาคตตัวเองมีความหวังสำหรับตัวเองตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองและตัวเองทำให้พ่อแม่ภูมิใจด้วยเด็กจะรู้สึกว่าไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจนะคะเพราะฉะนั้นการช่วยให้ลูกเรียนดีจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีนี้อาจารย์ดูแลเด็กมาตั้งสามสิบกว่าปีอาจารย์พบว่ามีเด็กเยอะมากที่มีความสามารถแต่พ่อแม่ไม่รู้เทคนิคและตัวเขาเองก็ไม่รู้เทคนิค อย่างที่บอกนะคะว่าจากงานวิจัยของอาจารย์พบว่าปัญหาการเรียนเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กมีพฤติกรรมเสี่ยงทุกทุกพฤติกรรมเลยนะอาจารย์ก็เขียนหนังสือเล่มนี้มาเพื่อช่วยให้คุณสามารถช่วยเหลือลูกได้นะคะหนังสือเล่มนี้มีบทที่น่าสนใจมาก คือเริ่มต้นในตอนแรกก็คืออ้าวละนี่ไงสารบัญนะคะ เข้าใจกระบวนการเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาการเรียนของลูกแล้วก็ช่วยการเรียนของลูกนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกให้เรียนดี อ่านี่นะคะอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่ามันมีบทที่บทที่สิบสี่คิดให้เป็นสิบห้าจำให้แม่นสิบหกอ่านให้คล่อง สิบเจ็ดเขียนให้เก่งสิบแปดทำเลขให้เร็วสิบเก้าเทคนิคทำการบ้านยี่สิบเรื่องเรียนพิเศษด้วยนะ ยี่สิบเอ็ดสร้างแรงจูงใจยี่สิบสองสร้างวินัยในชีวิตยี่สิบสามสร้างนิสัยการเรียนที่ดีและมีประสิทธิภาพมีเทคนิคที่มีประสิทธิภาพนิสัยการเรียนที่ดีหรือ study habit นี่เป็นเรื่องสำคัญมากบางคน ไอ คิว ดี หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ไม่มีเทคนิคที่มีประสิทธิภาพนะคะยี่สิบสี่การบริหารเวลา ยี่สิบห้าการออกกำลังเพื่อช่วยการเรียนรู้ โอ้ยมีหลายอย่างนะคะแล้วยี่สิบเจ็ดอย่าทำให้ลูกเป็นคนล้มเหลวอาจารย์อยากให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการแก้ปัญหาเช่นว่า ถ้าลูกเรียนไม่ดีจะมันมีสาเหตุจากอะไรถ้าเป็นปัญหาสติปัญญาต้องทำยังไงปัญหาสมาธิสั้นทำยังไงปัญหา แอล ดี ทำยังไงนะคะแล้วมีคำอธิบายเกี่ยวกับ ไอ คิว ด้วยเพราะว่าพ่อแม่หลายคนก็สงสัยลูกไปเทส ไอ คิว มาแล้วเป็นยังไง สามารถที่จะซื้อหนังสือได้กดที่โปรไฟล์ของอาจารย์นะคะ โอเคนะคะหนังสืออ่านไม่ยาก ถ้าอยากจะช่วยให้มีลูกเนี่ยภาคภูมิใจในตัวเองจัดการแก้ไขเรื่องปัญหาการเรียนของลูกนะคะ กดโปรไฟล์ของอาจารย์เพื่อจะดูว่าซื้อยังไงนะคะแล้วก็กด ติดตามกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ